พามาชม บรรยากาศไลฟ์สดนะครับ วันนี้เราได้นำ ขี้ค้างคาวนะฮะจากถ้ำสัมปทานที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมาลงสต็อกไว้ที่บริษัท เอส ที Fertility นะครับเข้ามา สัญญาณขาดขาดหายหายนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศ กำลังขนลง นะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของบริษัท เอส ที และ ในส่วนของบริษัทเบสฟาร์มนะครับ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดผงก็ดีนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ชนิดเม็ดก็ดีหรือแม้กระทั่งปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเราก็จะมีส่วนผสมนะครับของขี้ค้างคาวหรือมูลค้างคาวที่เรา ชอบกันนะครับอยู่ในทุกผลิตภัณฑ์ วันนี้พามาไลฟ์สดนะครับบรรยากาศขนลงนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมจะพาไป ไลฟ์สดกับบรรยากาศสดๆที่ถ้ำค้างคาวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะฮะอันนี้ อยู่ในบรรยากาศการขนลง วันนี้ขนเข้ามาประมาณสิบสี่ สิบสี่ตันนะครับพี่ใช่ไหม สิบสี่ตันใช่ไหมพี่สิบสี่ตันนะครับ อยู่ที่ไหนนะพี่ อยู่เพชรบูรณ์นะครับอันนี้เป็น ผู้นำพามา จริงๆว่าจะขึ้นไป วันนี้นะครับเจ้านาย พอดีติดธุระเลยไม่ได้ขึ้นไป อันนี้ ไลฟ์เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ เบสฟาร์ม ปุ๋ยเบสฟาร์มนั้นมีส่วนผสมของขี้ค้างคาวจริงแท้แน่นอน ไม่ได้โม้ ด้านในก็มีอีกนะครับอันนี้เอามาลงนุ่นข้างในนู่นก็มีนะ สุดลูกหูลูกตาสต็อกไว้นะครับให้เพียงพอต่อความต้องการต่อกระบวนการผลิตต่อลายผลิต ปุ๋ยของเรา ก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากใช้ผลิตภัณฑ์สามารถ inbox นะครับ เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับหรือท่านใดสนใจที่อยากจะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนระดับตำบล ตัวแทนระดับอำเภอและตัวแทนระดับจังหวัดนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ